ก็เนื่องในวาระที่จะครบรอบ 30 ปีนะครับ ก็อายุของคณะนะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานนะครับ ในฐานะที่ทำงานมาค่อนข้างนานนะครับ ตั้งแต่ปี 40 นะครับ จน 27 ปีแล้ว ก็พบว่าคณะเนี่ยก็มีพัฒนาการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการขยายเรื่องของหลักสูตร ตั้งแต่ปริญญาตรีไปปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแล้วก็บุคลากรต่างๆเนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ช่วยกันนะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนพัฒนาให้คณะเติบโตขึ้นมานะครับ เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของคณะเองเนี่ยในการทำภารกิจให้บรรลุทั้งในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการรวมไปถึงเรื่องการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็คณะเนี่ยก็ถือว่าบุคลากรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะทำให้ภารกิจของคณะเนี่ยต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะครับแล้วก็นอกจาก 30 ปีแล้วคิดว่านะก็คงจะยาวนานต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เฝ้ามองถึงพัฒนาการที่เติบโตขึ้นครับ